มาแล้ว สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับ Benny To Fit นะคะ ชอบกินก็ต้องชอบทำด้วย หรือชอบทำอย่างเดียว ไม่ชอบกิน หรือชอบกินอย่างเดียว ได้หมดนะคะ วันนี้จะมาทำผักดองค่ะ ช่วงนี้ตั้งแต่โควิดมาก็ fever หนังเกาหลี ซีรีส์เกาหลีสุดๆ และเห็นเขาแบบกินเครื่องเคียงใช่ไหมคะ เป็นหัวไชเท้า เป็นแครอท เป็นอะไรแบบเนี้ย น่ากินน่ะ อร่อยมาก แล้วก็ เราคนไทยเนาะ เรากิน กินที่ไปกินตามร้านอาหารเกาหลีอะค่ะ มันเค็มๆไง เป็นจะชอบแบบติดหวานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราทำเองไว้ที่บ้านไว้ในตู้เย็นจะได้กินเยอะๆ อยากกินตอนไหนก็เอาออกมากินได้เลย สูตรมันง่ายมาก วันนี้จะจีบปากจีบคอพูดนิดนึงนะคะ เนื่องจากเนี่ยเป็นร้อนใน <laughs> กินเก่งค่ะ กัดปากตัวเอง ก่อนอื่นจะไปเริ่มทำ เรามาทำความสะอาด อุปกรณ์ร่างกายเราก่อนนะคะ เดี๋ยวจะล้างมือล้างไม้ล้างมือให้สะอาด เก็บผมด้วย เก็บผมก่อน รัดก่อนนะคะ ผมยาว ไม่อยากให้มันเสยทำไปเสยไป อ่า รัดผมให้เรียบร้อย ล้างมือให้สะอาดค่ะ อ่า ผักดองวันนี้นะคะ เราได้ยินเสียงชัดเนาะ เราจะใช้ผักที่ ที่ ที่ เป็นอาหารประจำชาตินั่น นั่นคือ พาพยามะละกอค่ะ เอามาทำผักดองอร่อยมาก เป็นทำแล้วรอบนึงค่ะ แล้วก็อร่อยจนแบบ เฮ้ย มันต้องแชร์ แบบนี้ไม่ต้องแบ่งปันนะคะ เพราะวันนั้นเป็นวันที่ ไม่ได้ออกจากบ้านฝนตกทำน้ำดองไว้แล้ว แล้วไม่รู้จะเอาผักอะไรมาดอง เพราะว่า ฝนตกกะจะไปซื้อแครอทไปซื้อหัวไชเท้า ฝนตกเฉย ก็เลยเปิดตู้เย็น เอ๊ะ มันมีอะไร มีมะละกอที่เราสับเตรียมไว้ตำส้มตำ เลยลองดองดู ดองสามวันแล้วก็มากิน เฮ้ย อร่อยสุดๆ มาค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ที่เราจะดองนะคะ มีมะละกอ เอ๊ะ ทุกบ้านมี ตำแตง แตงร้านนะคะ หรือใครมีแตงญี่ปุ่นเนื้อจะอร่อยมาก แต่ถ้าแตงร้านเนี่ยจะต้องดองหลายวันหน่อย เพราะว่าลองเทสแล้ว สามวันน้ำดองไม่เข้าข้างใน เนื่องจากเนื้อมันหนา นะคะ แล้วก็น้ำในตัวมันค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้แนะนำวิธีจะทำไงให้ดองแตงไม่ต้องนานแล้วอร่อย แครอทนะคะ วันนี้เรามี สาม อย่างเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดองกันนะ เริ่มจากขูดมะละกอ อ่ะ ทำน้ำดองก่อนทุกคน ทำน้ำดองก่อน สูตรของเบนนะคะ สูตรของเบนนะ เกลือ หนึ่งช้อน ชานะคะ กะเอาก็ประมาณนี้ หนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลย น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย ถ้าเราใช้ที่ตวงแบบนี้นะคะ อัตราส่วนคือ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ถ้าน้ำตาลทรายหนึ่ง เดี๋ยว ตักก่อน อ๋อ ในถุงมีไหม ไม่มีละ หมด โอเค ถ้าน้ำตาลทรายหนึ่ง น้ำส้มสายชูก็ต้องสอง แล้วก็น้ำเปล่าสามนะคะ ถ้าใครชอบออกหวานก็ใส่เต็มช้อนเลย ใครที่ไม่ชอบให้ผักออกรสหวานนะคะ ก็ เอาน้ำตาลออกครึ่งเดียวพอนะคะ ก็จะเป็นรสเค็มนำ เค็มเปรี้ยว แต่บ้านเบนอ่ะจะกินออกหวานก็จะใช้ จะใช้น้ำตาลเยอะหน่อยเก็บ <laughs> เก็บน้ำตาล ไอ้ปิดไม่ได้ ต้องปิดให้ได้สิ ช้อนทิ้งไป ปิดไม่ได้ทิ้งช้อนมันไปเลย เดี๋ยวน้ำตาล เดี๋ยวมดขึ้นน้ำตาล ปิดไม่ได้ โอเค เกลือแล้วนะคะ ต่อด้วยน้ำตาลทรายค่ะ หนึ่ง น้ำส้มสายชูค่ะ สอง ตวงอัตราส่วนด้วยนะคะ ก็จะได้รสแบบที่เบนกินเลย อร่อยมาก น้ำเปล่าค่ะ สาม น้ำเปล่า ตาแนนแค่นี้เลย แล้วก็คนค่ะ คน คนนะคะ ให้พอละลายเล็กน้อย ตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟเลย ตั้งไฟเอาแค่เดือดพอละลายนะคะ ไม่ต้องให้ ไม่ต้องเคี่ยวนาน นะคะ จะให้น้ำดองแล้วผักกรอบอร่อย แค่พอละลายพอ แค่เดือดเป็นฟองอากาศแป๊บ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 แล้วก็พอละลายพอ ไม่ยากเนาะ ทำน้ำไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปทำผัก เสร็จแล้วน้ำก็จะเย็นพอดี เรานำมาใช้ได้ อ่ะ คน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  เสียงเข้าเนาะ โอเค เอา เอาแค่พอละลายเข้ากันนะคะ แล้วก็เดือดเล็กน้อย แค่แบบมีฟองปุ๊ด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 ไม่ต้องเคี่ยว ย้ำนะคะ ไม่ต้องเคี่ยว ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เอ่อ มันจะไม่กรอบ มันจะเหนียว ผักจะเหนียว เออ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เป็นลองแล้ว ลองเคี่ยวดูให้น้ำเหนียวเหนียว พอเอาไปแช่ปุ๊บผักเหนียว แต่พอแค่คนพอละลาย แล้วก็ให้มันเดือดหน่อยฆ่าเชื้อโรคปุ๊บ แค่นั้น มันโอเคมากเลยอะ มันกรอบ ผักมันกรอบมาก อืม หลังจากนั้นค่ะ เรามาเตรียมผักกัน วิธีการนะคะ เป็นจะใช้ขูดเลย หรือว่าเราจะหั่นเป็นท่อนก็ได้ หั่นเป็นต่อนก็ได้ แต่เบนอาจจะใช้การขูดนะคะ ขูด อ่า ขูดเนี่ยมันจะทำให้เส้นมะละกอเนี่ยเสมอ ขูดเป็นเส้นเส้นเล็กๆ สั้นๆก็ได้ยาวๆก็ได้แล้วแต่ชอบ ที่บ้านชอบสั้นๆ ใครชอบยาวๆก็ขูดยาวหน่อยนะคะ ขูดมะละกอ แล้วก็ มะเขือเทศ เอ้ย มะเขือเทศที่ไหนล่ะ แครอทค่ะ แครอท แครอท น้ำยังไม่เดือด แครอทนะคะ แล้วก็ ขูด พักไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที พักเพื่อให้น้ำในตัวมันเนี่ยค่ะ ระเหยออกไป เพราะไม่ ไม่ เราล้างปอกเปลือกอะไรเสร็จล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าตอนที่มันอย่างนี้แล้วอ่ะจะไม่ล้างแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างเนี่ยน้ำมันจะเข้าไปแทนที่ ข้างใน พอแทนที่ข้างในปุ๊บเราไปแช่น้ำดองเงี้ย มันจะไม่กรอบ เพราะมันมีน้ำมันอิ่มน้ำแล้ว ดังนั้นเราต้องทำให้มันแบบไม่อิ่มน้ำ คือทำให้มันแห้งๆก่อน เสร็จแล้วพอไปแช่น้ำมันจะได้อวบอิ่มกรอบนะจ๊ะ ส่วนแตงกวา นี่เลยค่ะ แตงกวา ไม่ได้ปอกเปลือกนะคะ เพราะเราอยากให้ผิวของมันยังตึงอยู่ วิธีการจะทำให้แตงกวากรอบเนี่ย เราต้องไล่น้ำจากแตงกวาก็คือ หั่นแตงกวาตามชิ้นที่เราชอบ หลังจากนั้นนะคะ ใส่ ใส่ เกลือลงไป เคล้า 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 แล้วก็พักไว้นะคะ และเสร็จแล้วเราจะมันจะมีน้ำแตงออกมา เราเททิ้งค่ะ นี่เลย น้ำแตงกวาที่ออกมา เราเท เททิ้ง ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เคล้า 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 แล้วก็ล้างน้ำอีกทีนึง แล้วก็พักไว้ นะคะ นี่เป็นพักไว้แล้ว ประมาณ ยี่สิบ นาทีได้นะคะ น้ำแตงก็ออกแล้ว โอเค มะละกอ ก็ขูดเรียบร้อยแล้ว นี่แตงเสกเลยนะคะ มะละกอเมื่อกี้นี้ขูดเสร็จนะคะ พักแล้ว นี่พักจนแห้งแล้วนะคะ พักจนมะละกอแห้ง อ่า มะละกอกับแครอทขูดผสมกันค่ะ ใคร มีหัวไชเท้าก็ใช้หัวไชเท้าได้นะคะ แต่วันนี้หัวไชเท้าดองไปแล้วเมื่อวันก่อนยังอยู่ในตู้เย็นอยู่นะคะ ก็จะใช้แค่ มะละกอแครอท อร่อยสุดๆ บอกเลย หลังจากนั้นค่ะ โหลค่ะ โหลเป็นโหลที่ใช้ดองแล้ว เพิ่งทานหมดไปนะคะ โหลจ้ะ เอาโหลมา ใส่ผักลงไป อย่าเพิ่งใส่น้ำก่อนนะตัว เอาผักที่เราจะดองอะค่ะ ใส่ลงไป แตงกวากับแตงกวากับ แครอทมะละกอเป็นจะดองแยกนะคะ ไม่รวมกับแตงกวา เพราะแตงกวาเขามีกลิ่นของเขากลิ่นนึง เอ่อ มะละกอก็มีกลิ่นของเขากลิ่นนึง ไม่ควร ไม่สมควรอยู่รวมกัน อ่า แต่ทุกชนิด ผักทุกชนิดดองรวมกับพวกหัวหอมได้นะคะ มีหอมใหญ่ก็ดองได้ หอมแดงก็ดองได้ อร่อยมาก พริกก็ดองได้ ซึ่ง ทำวันนี้จะเก็บไว้กินตอนปาร์ตี้วันศุกร์นี้นะคะ ก็พอดีแหละ สามวันกำลังอร่อยพอดี วันศุกร์นี้จะเป็นหมูย่าง เนื้อย่าง กินกับซีฟู้ดก็ได้ กินกับอะไรก็ได้ โอ้ยดีเก่งจังเลยอ่ะ ได้โหลนึงพอดีเลยนะคะ นี่ใส่ลงไปเลย ให้เต็มโหลนะคะ เก่งนะเราเนี่ยกะแม่นมาก ฮึบ อย่าลืมพักนะคะ อย่าลืมพัก พักให้มันแห้งก่อน ให้มัน ให้มัน ให้มันแห้ง ถ้าเกิดแห้งแล้วอะค่ะ พอใส่น้ำดองไปอะเขาจะดูดซับน้ำดอง อร่อย ส่วนตรงเนี้ย ที่มันขูดไม่ได้นะคะ มันขูดไม่ได้แล้วเราหั่นค่ะ เสียดายเราจะไม่ทิ้งอะไรเลย เรางก <laughs> ไม่ใช่เราไม่ได้งก เขาเรียกว่าเราเป็นคนขี้เสียดาย เราเป็นคนเสียดายของ อ่า รู้จักกิน รู้จักใช้ นะคะ เราจะหั่น ฮึบ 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 อ่า อย่างนี้เลย ลองเป็นแผ่นบางวางข้างบน จะได้กดไอตัวพวกนี้ให้จมน้ำลงไปค่ะ แครอทที่เราสไลด์แล้วอะค่ะ แล้วมันเหลือตรงตรงจับไม่ได้ใช่ไหม เราก็เอามาสไลด์บางๆเป็นแผ่นอย่างนี้เลย จะได้หั่นได้ เสียดาย ไม่อยากโยนทิ้ง ผักดองอร่อยมาก กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ กินกับพวกหมูย่างก็ได้ กินกับซีฟู้ดก็ได้ ได้หมดแหละ แล้วก็ลูกก็ลูกก็กินนะคะ เพราะเราดองเองเราก็จะไม่ได้ใส่สารกรุบกรอบอะไรแบบนี้ค่ะ ลูกก็กินได้ เด็กๆชอบ สามีก็ชอบ สามีเป็นเกาหลีหู กดลงไปค่ะ แตงกวาจะไม่รวมนะคะ แตงกวาเดี๋ยวจะดองแยก เพราะว่าแตงกวามันมีกลิ่น เดี๋ยวกลิ่นของแตงกวามันไปลงกับพวกนี้หมด หลังจากนั้นนะคะ พักน้ำดองนะคะ อันนี้เป็นน้ำดองที่เป็นต้มไว้แล้วสักพักหนึ่งนะคะ พักให้หายร้อนเลย อุ่นก็ไม่ได้นะ ต้องพักให้เย็น ให้ ให้เป็นอุณหภูมิปกติเลยนะคะ หลังจากนั้นใส่ลงไปจ้ะ เบนจะทำคว่ำไหมเนี่ย อ่า มันไม่ท่วมไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวน้ำดองจะมาอีกหม้อหนึ่งเบนจะเพิ่มลงไป ใส่น้ำให้ท่วม ใส่น้ำให้ท่วม นะคะ เพราะเป็นทำอีกไว้อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวรอหายร้อนก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวเบนจะเติมใส่ให้ท่วม ท่วมเลย หลังจากนั้นปิดฝาเข้าตู้เย็น สามวัน อดใจห้ามเปิด พ้นสามวันแล้วเริ่มทานได้จะได้กินที่รสชาติอร่อยมาก ห้ามเปิดเปิดเอาออกมาดู เอาเข้าเอาออก เอาเข้าเอาออกนะคะ ห้ามทำ ห้ามทำ เดี๋ยวให้ดูอันที่เสร็จแล้ว ปึ๊บ อ่า ท่าแดน อันนี้คือที่เสร็จแล้วนะคะ ที่เสร็จแล้วเป็นทำเป็นสองแบบ แบบเส้นซอยนะคะ กับแบบแท่ง อึ๊บ แต่ลองชิมสักนิดนึง ลองชิมกันค่ะ ลองชิมกัน แบบแท่งนะคะ แบบแท่งเนี่ยอาจจะต้องดองประมาณห้าวันนะคะ มีหัวไชเท้าแล้วก็แครอท เป็นว่าอันนี้มันเพิ่งสามวัน เป็นว่าน่าจะยังไม่เข้า ยิ่งเราหั่นหนามากขึ้นเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งต้องเก็บ ต้องยิ่งต้องดองให้นานมากขึ้นเท่านั้น ไหนชิมสิ แครอท อืม กรอบให้ได้ เปรี้ยวหวานเค็มกำลังดี แต่อันนี้สามวัน ยังทานไม่ได้ ต้องนานกว่านี้ แครอทเนื้อแข็งกรอบ แต่ว่าข้างในมันยังไม่ถูกน้ำซึมเข้าไปอะค่ะ ลองอันนี้มั่ง ลองอันนี้มั่ง หัวไชเท้า อืม หัวไชเท้าสามวัน ทานได้ น้ำของน้ำดองอะค่ะ น้ำตาล อ๋อ น้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือเนี่ย เข้าไปถึงข้างในละ อีกสักกระปุกเนี้ย ต้องมากกว่าห้าวัน อร่อยเลย เรามาชิมแบบเส้นกันบ้างค่ะ แบบเส้น อันนี้ สามวัน วันนี้คือวันที่สามนะคะ โห ดูสิคะ ถ้าแบบเส้นเนี่ย เป็นว่ามันใช้เวลาน้อยกว่า ดองสามวันก็น่าจะทานได้ เพราะว่ามัน มันเข้า มันเข้าเนื้อง่ายอะจ้ะ หัวไชเท้ากับแครอท ส่วนโหลนี้ <laughs> มะละกอนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทำมะละกอหมดไปแล้ว หัวไชเท้าแครอท อืม แบบนี้ แบบนี้เป็นเร็วกว่า อืม อร่อยเลย มีหมูซะหน่อยนะ หรือเป็นข้าว ผักดองสาหร่าย หืม ห่อ ก็กินได้แล้วอะ ใส่ไปในพวกข้าวปั้นก็ได้ค่ะ เอาใส่ไปในข้าวปั้นแล้วก็ห่อ เป็นแบบ เขาเรียกอะไร ไม่ใช่ซูชิสิ ข้าวห่อสาหร่าย อะไรแบบเนี้ย ใส่ได้ อร่อยเลยอะ หืม บอกเลย ถ้าต้องหยุดโควิดอีก ไม่อดตาย <laughs> ไม่อยาก ไม่อยาก เขาเรียกอะไรไม่อยากกินอาหารเกาหลีมากแล้ว พอดูเสร็จก็อยากออกเนอะออกไม่ได้ร้านปิดหมดนี่เลยค่ะทำใส่ตู้เย็นไว้พวกนี้อยู่ในตู้เย็นได้เป็นเดือนนะคะ อย่าชักเข้าชักออกบ่อยนะคะ ให้ทำเป็นกระปุกเล็กๆแยกไว้แล้วก็ทานไปทีละกระปุก กินกระปุกไหนก็เริ่มกระปุกนั้นก่อน ลองทำกันดูนะคะ ลองเอาสูตรไปทำดู ทำแล้วอร่อยไหมอร่อยก็เม้นให้ด้วยนะคะ ว่าอร่อยไหมลองมาคุย ลองมาแชร์กันหน่อย ลองไปทำแล้วตามอัตราส่วนที่บอกเนื้อเกลือเกลือหนึ่งช้อนชา น้ำตาล ถ้าน้ำตาลหนึ่งส่วน น้ำส้มสายชูสองส่วน และน้ำเปล่าสามส่วนต้มรวมกันค่ะ เท่านั้นเองเสร็จแล้วพอพักแล้วก็เอามาใส่ลองทำดูว่าอร่อยไหมนะคะ ถ้าไม่อร่อยก็ เอาไปแบ่งข้างบ้าน แต่ถ้าอร่อยมาเมนด้วยว่าสูตรนี้อร่อยจริงนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะจ๊ะ แล้วจะพบกันใหม่คลิปหน้าเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะ ไปละ